ยายบอกว่าจะไปสร้างนั่นน่ะซื้อเลข
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ
แต่ 787 เอา 500งูเอาพันคูณพันกะ
มาแสดงความดีใจกับคุณพ่อสปอร์ตนะครับ
500คูณ500มันจะเบิดสอง เราไปซื้อ653นั่นพันคูณ500น่ะยายบอกทุกย่ามเลขน่ะเพิ่นใหายอยู่แล้วนี่กุมารทองอยู่ในนี่ของลูกไส้นี่เพิ่นตาย
หืม
แม่
นี่แม่ซื้อน้ำตาลหวานน้ำขนมมาให้บอกว่าบอกเลขพอ
ได้ยินบ่
ใช่
มึงได้เห็นบอกเอาขนมให้ไปบอกเลยขึ้นนั่นเลย
ใช่แม่
โอ้ได้ยินบ่เพิ่นฝันน่ะนะตัวเดียวเม็ดเดียวบังหัน
ฮันแลเมื่อนั้นหันเอาตั้งแต่น้ำแดงมาให้บ่ทันได้ครบของ
ค่ะ ค่ะแม่
เพิ่นมาเสียงแว่นตาเพิ่นมาเนี่ยแว่นตากูว่างไหมนี่กูไปหาไสก็บ่เห็นว่าเพิ่นกิ้งลูกนั่น
จ้า
ครับ
ลูกชายบอกลูกชายบอกว่าแม่เลี้ยงน้ำหวานน้ำหยังเด้อเพิ่นบอกเลขแล้วก็รักษารถดี
อืม ครับ
โอ้น้องกุมารบ่แม่
ไปเมื่อเช้ากูมันห้องน่ะอยู่ไหนรถเบอร์เช้านี่ไปยายเลยว่าให้ไปน้ำแน่สิมาแลน้ำก้นหยังเพิ่นว่าให้ไปน้ำแน่อยากเบิ่งซื้อเลข
ครับ <laughs>
ยายเลยบอกว่าเจ้าอย่าไปซื้อตัวอื่นเลขให้เจ้าซื้อเลข8778เท่านั้น
ว่า
เลขนั่นเพิ่นให้แล้วบักลามาให้ป้อมเจ้าตีให้ป้อม
ครับ
บ่
อืม
เพิ่นพร้อมว่าเจ้าน่ะทุกข์ยากกันใดมีแต่แนวใส่แนวสอยบ่ฟังยายไปสั่งเลข653พันคูณ500
ยายคือเว้าคักแท้พี่น้อง
5335เอาจะมาซื้อให้หยังเลขตัวนี้เอา
ค่ะ
ยายบอกแต่มือเพิ่นไปบอกเพิ่นบ่ต้องซื้อ
เพิ่นฝัน
ครับ
ตัวอื่นเด้อเลขให้ซื้อแค่นั้น
ครับ อืม
แล้วก็บ่มาฝันอีกเห็นบ่มามื้อน่ะมาถามบ่ได้ฝัน
ฝัน จ้า
บ่ต้องฝันเพิ่นให้แล้วเลขถูกแล้ว
เพิ่นให้แค่ตัวเดียวเด้อมื้อนั้นเนาะแม่
8778 ให้ซื้อ โอ้เดียวนั่นเพิ่นว่าเพิ่นลุกขึ้นมาเพิ่นมาบอกว่าเมื่อคืนนี่เฮาฝันว่าอังใดฝันว่าขี่รถคันเก่าคือ GTO
ค่ะ
เลข GTO คันนั้นน่ะ 1276บาดนี้ก็เลยว่าฟังเบิ่งก่อนยายว่าน่ะ
ค่ะ
ครับ
ฟังเบิ่งก่อน
ครับ
เดี๋ยว ที่ไปซื้ออันขนมกีบไม่เพิ่นมันบ่ในครบเพิ่นมาเสียงอันนั้นอันนี้ก็เลยได้ไปขนมมันเป็นสั้นสีแดงมาใส่กับน้ำแดง
ค่ะ จ้าแม่
อืม
เพิ่นก็มาบอกเลย
ว่า
บาดนี้ตื่นขึ้นมาเพิ่นเลยว่า ฝันว่าจังได กูฝันว่าจังสีเด้อหวานว่าซั่นฝันว่า เลขนั่นซื้อ87นั่น เพิ่นบอกหั่นน่ะ
เพิ่นมาบอกเพิ่นเข้าฝัน
ค่ะ บอกอยู่บ้านนอนเพิ่นเลยซื้อเลขหั่นน่ะซื้อ87เด้อขนาดเพิ่นฝันเนี่ย
ให้ซื้อตัวนี้
เป็นหยังคือจังมาว่า653ว่าฝันขี่รถคันเก่าบ่เป็นไปบ่ได้เลขบ่แม่นตกเก่า
ครับ
เลขถูกแล้ว8778ยายบอก
ครับ
ยายสิจ้องอยู่ทุกยามเพิ่นสิไปซื้อเลขหั่นน่ะ
แม่กะว่าอัน ตัวเดียวเพิ่นบอกแล้วแม่นบ่
ก็บอกเพิ่นบอกล่ะแหมเพิ่นบอกคันเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบ่ลำไร เขาบอกแล้วบักลาก็มาบอกคันได้กินขนมครบแล้ววันเพิ่นมาเว้าเพิ่นก็เลยว่ามึงมาบอกเลขกูนะมึงมาหาเสียงอันนั้นอันนี้กูสิแส่ทื่นมึงเด้ก็พอดีได้ก็แม่นเอาขนมมาให้ก็แม่นฝันเลยน่ะ
เห็นบ่ล่ะครับเป็นตานะ
เห็น
ครับ <chuckles>
เพิ่นประกายไอติมกลับมาได้ย่างไปมองหันได้กับหัวขวนน่ะมึงนะมึงมาหยอกกูสิไปเอามาให้มันมามีขนมสั้นได้เลยวางสิ
ครับ
อ๋อจ้ะ
ครับ
แว่นตากับว่างอยู่มองเพิ่นบอกหันแว่นตา
ค่ะแม่
อืม
กูว่างไว้นี่ว่างไว้นี่มึงเอาของกูดึกทิมเลยว่างมาใส่ข่อยก็ว่าข่อยเห็นอยู่นี่คือกันนี่เขาจะมาใส่ตาขนมให้เจ้ามันบ่เห็น
จ้ะแม่
ให้ลูกชายบ่แม่ <chuckles>
บาดนี้ก็เลยว่าเจ้าบอกว่าของให้มันบ่ครบมันบ่ได้กินเด้อมันน่ะ
อืม ครับ
กูสิไปเอามาให้อยู่บ่อื่นก็เลยว่าอยู่บ่อื่นเช้ามาก็ไปซื้อบัตรบ่ได้บัตรบ่มีมื้อรุ่นมาเลยไปซื้อ
ครับ
จังไปซื้อให้ได้
ก็ได้ทั้งสองอย่างเอาก็เลยว่าเอาเจ้าเอาไปให้มันเราไปเว้ากับมันสะดวกว่าไงมันมาเสียงอันนั้นอันนี้บาดนี้มื้อนั้นพามาเสียงอันกับจะดมยาอยู่ในนี่
ค่ะ โอ้ เสื่องหยังแม่
ครับ
เสื่องแบบใดแม่
อุ๊ย
แล่นหาเอามันอยู่ในนี่หาบ่เห็นนี่ภาษากระเป๋าแม่น้อยๆนี่
เออเพิ่นมันมักหยอกแต่
หาแล้วแต่หาบ่เห็น
หาแล้วมาหยอกหาแล้วพี่ออกหาใส่ก็บ่เห็นกันเลยเอ้าไปเลี้ยงปู
ครับ
ก็เลยขี่รถมอไซค์ไปอีกมาหาอันเอาเจ้ากลับมาหยังอีกว่าซั่นซุ่มก็เจ้าอยู่หม่องปู
จ้ะ
ยาดมก็โจกออกมาดมแล้วข่อยก็ว่ามันข่อยใส่นี่ข่อยหาบ่เห็นว่าซั่น
คนที่เสื่องคือน้องกุมารบ่แม่
ก็บ่ปากบัดนี้ก็เลยว่าก็เลยหูดออกจังซี่ อันไปหาอันเขาเจ้าก็ว่าผู้ใดเขาก็บ่เอาดอกมันบ่ดมนำกันนะซั่น บัดยายหูดออกมันก็นอนนั่งคอหม้ออยู่นั่นนี่เหรอบักฮามึงนะกูไม่ตีบักฮาน้อยๆนี่ก็น่าว่าซั่นบอกว่า
บักห่าน้อยๆนี่คือเป็นไผแม่เว้าสู่ FC
กุมาร
กลับมาเพิ่นบอกเด้อยู่เจ้าของ
ฟังแหน่ อัน
ครับ
เพิ่นบอกของลูกชาย
คือน้องกุมารแม่นบ่
แม่นเพิ่นอยู่ในหน้ารถพ่อเพิ่นนั่น
โอ้เพิ่นอยู่นี่ตลอดบ่จ้ะแม่
ครับ
อันของลูกชายตะเกียบแบบหัวบนนอนลูกชายเลยโทรมาบอกว่า
อื ม
ให้แม่เอากุมารนั่นออกมาใส่รถที่พ่อไว้มันสิรักษารถเฮาไปใส่มาใส่ก็บ่ได้ห่วงแล้วมันก็รักษารถมันพาไปนั่นไป
อืม เวลาเดินทาง
อืมครับ
นี่มันก็บ่เป็นหยัง
จ้ะ
อัน ตะกี้หันเที่ยวมาหยอกหลานอีน้อยๆอีมันไปกรุงเทพนำแม่มัน
จ้ะแม่
ให้
อืม
นั่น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 นายมาตีเลยเนี่ยมันหยอก
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็น
เห็น
หลานเห็น
หยอกหลานอีน้อยๆนั่นเห็นมึงมาหยอกน้องเด้ว่าซั่นให้จีเจ้าของมันก็เลยว่าอีแม่มันมาหยอกน้องว่าซั่น คุณลูกชายเลยว่าเดี๋ยวผมจะไปไว้หน้ารถผมคันดำดอกว่าซั่น
แม่น้องกุมารงวดบางยาหันเพิ่นมาเพิ่นว่าจังใดแหน่เว้าให้
บัดนี้แกบ่อยู่
FC ฟังใหม่ก็ดู
อันนั้นเด้เพิ่นไปบอกซะเพิ่นนั่น
ค่ะเพิ่น
อันเพิ่นก็บอกรถอันพอดีได้กินขนมเพิ่นก็เลยเอามาบอกว่านี่เด้ออาแมงเอามาให้แล้วบัดนี้
บอกเลขตัวเดียวเลยแม่นบ่
อันมึงอย่ามาหาเสียงอันนั้นอันนี้มึงบอกเลขกูพุ่นแนวกูสิว่ามึงดีกูสิแส่เขียนมึงเด้ว่าซั่นเพิ่นจมให้กัน
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ก็ได้ขนมให้ยามมาแลงก็มาบอกเลข87นั่นก็เลยบ่ได้เกี่ยวกับเลขรถคันนั้นเพิ่นละมีแต่ว่าเลขตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่าบ่แม่น เลขมันบ่เก่าซื้อเลข
เพิ่นบอกตัวเดียวเลยแม่นบ่
877 ไปเอา บอก87ตัวเดียวเลย
อืมตัวเดียวพี่น้อง
เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นว่ากูฝันว่าจังซี่แหละฝันว่าเพิ่นเอาขนมเลี้ยงกันแล้วนะฝันว่ามา
ครับ
เลขคันซื้อ87หั่น ตัวเดียวโลด
อืมให้ซื้อตัวเดียว
อืม ลูก
ก็บอกเพิ่นอยู่ในนั้นก็ว่าบ่ต้องไปซื้อตัวใดมามันมื้อนั้น
<chuckles>
FC มาเพิ่นก็บอกแล้วว่าย่าน
จ้ะ
ครับ
เลข653มาแต่ว่าความฝันเพิ่นได้แก้ฟังแล้วว่าได้ 87
ครับ
อืม
มื้อเช้านี่นำเพิ่นไปก็ไป <laughs> ถึงมาแลนน้ำก้นเฮ็ดหยังเพิ่นน่ะ
แต่ว่าแม่ก็เว้า แม่ก็เว้าสู่หนูฟังอยู่มื้อนั้นแต่ว่าพ่อคือคล้ายๆกับเราก็สิมักตัวเก่ายังยืนยันตัวเก่า
นั่นน่ะ เพิ่นห่วง 653
ค่ะเพิ่นห่วง
อันยายว่าจังซี่อัน
แต่หนูก็บอก FC อยู่เด้ว่า 87 นั่น
แม่นยายว่า เลขหันมาเขียนมาเอาเงินไปแต่ซื้อของซา
จ้ะ
อันเขียนเลขมาแม่ข่อยสิซื้อให้นะมีอ้อมนั่นมันให้ข่อยเซ็นข่อยเซ็นเขาเทื่อละ 2-3 พันตกงวดมาเมื่อวานนี่ข่อยก็เอาเงินข่อยไปจ่ายหนี้เขา 2,000เอามาแม่บ่ซื้อเอา
จ้ะ ค่ะ อืม
ซื้อเอาเองแต่ว่าว่าแม่นหยังเพราะว่าเราบ่มั่นใจเลขตัวนี้แล้วเพิ่นสิไปเอา
<laughs> โอ้ คืออันธรรมดาแหละ
ครับ
653 พุ่น
เนาะเพิ่นก็
ใจเพิ่นบ่ไปเนาะ 87
เพิ่นมัก ตัวนั่นยังค่าตัวนั่นอยู่
แต่เพิ่นมาบอกแต่เพิ่นมาบอกคือ87พ่อเพิ่นก็บอกให้ฟัง
ทุกยามยายสิบอกเลยเลขนะ
ครับ
ยายบอกว่าเลขเนี่ย มันได้แล้วเพิ่นก็มาบอกนำบักลาก็มาบอกแล้ว87จะบ่ต้องซื้อตัวอื่น
ค่ะ
อืมครับ
พอตู้มาแม่เขียนมาแม่คือแต่8778บ้าสิไปซื้อเองมันยุ่งหยังมื้อเช้านี่ก็คุ้มอีก
จ้ะ อ๋อ
ครับ
เขียนเลขมายายพ่อตู้เขาจะไปซื้อให้บ้าจะไปซื้อเอง
<laughs> เอาสรุปวันนี้แม่สรุปก็คือน้องกุมารมาบอกเนาะแม่เนาะ น้องกุมารมาบอกตัวเดียวเม็ดเดียวเนาะ
เลขเพิ่นนั่นแหละมาบอก ตัวเดียวแม่เดียวแล้ว 87 เลยเพิ่น
กะคุณพ่อสปอร์ต
บัดนี้ FC ผู้ใด
ฝัน
ครับ
ถือแน่คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องเพราะว่าเจ๊ต่างกะเว้าให้ฟังอยู่ว่าเน้นที่ว่าเพิ่นบอกตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวนะคะแต่ว่าส่วนความชอบของพ่อกะมันจะเป็นอีกตัวเก่า
เพิ่นมากตัวนั้น
แล้วว่าเจ๊ต่างกะว่าอย่าลืมตัวใหม่เพิ่นก็บอกอยู่ตัวใหม่เพิ่นก็เน้นย้ำให้อยู่อยากถาม FC คือกันเนาะแม่เนาะเธอเพิ่นได้เบิ่งเนาะ
จ้า จ้า
ว่าเพิ่นได้เอาบ่หั่นนะ
แต่พ่อเพิ่นก็อันนั้นอยู่ครับแม่พ่อเพิ่นก็ได้ทุนอยู่
เห็นอยู่เด้เนี่ย
ครับ
อืม
แอปซี่เฮาก็ขึ้นจออยู่ก็เลยว่าเท้า
จ้า
ได้เป็นร้อยอยู่ครับ
เลขเพิ่นเฮ็ดได้แน่87มันถือแล้วเลขนะบอกเพิ่นนะ
ครับ
โอ้ FC คือฮอดเด้อผู้ใดถือเด้อคือฮอดอีแม่นะเด้อเว้าสู่ฟังไกพ่อ
เพิ่นนั่งดิแต่ว่าก็เลยคิดว่า จ้าก็เลยคิดว่าดวงเพิ่นบ่ทันได้มาบ่จังใดคือแม่นของอันใดค่าอันใดคือแม่นบักหลากินหยังบ่อิ่มซั่นเนาะ
จ้า จ้า โอ้
แล้วก็จะได้เอาออกให้เด้เอาเปลี่ยนให้แล้วก็เอามาให้ใหม่เรื่อยอยู่เปลี่ยนให้เพิ่น
ครับ อืมเอาขนมมาให้ใหม่เพิ่นมากินขนมสั้นใช่ไหมแม่
เดี๋ยวงวดนี้ให้ FC พิมพ์รอเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นมากินขนมสั้นใช่บ่
มันเป็นขนมสั้น
ครับ
ท่องหยิบท่องหยอดมันนั่นก็ได้แต่ว่าขนมสั้นมันสิเป็นสีแดงแดงสีแดงกับขาวแล้วก็น้ำแดงเอามาใส่เพิ่นแล้วเฮาก็บอกบักหลากินแล้ว
อืม ครับ ครับ อ๋อ
ก็เอาจูใส่เพิ่นบอกอยู่ตาเพิ่นก็เฮ็ดเอานี่ล่ะมึงกินมึงอย่ามาเสี่ยงของกูมึงบอกเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มื้อนั้นมันบ่ทันได้ครบจังว่ามันมาเสี่ยงแว่นตามันมาเสี่ยงยาดมกูไปหาอยู่
<laughs>
ก็เลยไปเอาไปมันบ่ได้สีแดงมันมีอยู่มีแต่สี
จ้า
เพิ่นมักสีแดง
เขียว
ขนมสั้นสีแดง
มันต้องได้สีแดงให้เพิ่น
ครับ
มาที่นี่ เลขออกมาเอ้ยกูก็เมียนแท้เนาะว่าซั่น
<laughs> บ่ได้ถึกหลายเนาะ
เพิ่นโชคอยู่
ก็ได้ทุนเพิ่นละเพิ่นได้100เดียวคันมันออกอันคันมันออก78นั่นเพิ่นก็ได้300อยู่
ได้ทุนครับได้ 100ครับ ครับ
จ้า
เพิ่นว่ามันออกแล้ว87เพิ่นเลยว่าเอา78นี่หลายซะว่าซั่น
จ้า เอาเดี๋ยวจังใดก็ฝากถาม
ครับ
FC แน่นะคะพี่น้องผู้ใดที่ได้
จ้า
กะ
เบิ่งรับชมในคลิปนี้เธออยากจะมีสายบุญเธออยากไปเลี้ยงน้องกุมารนำก็จังทักจังทายมาเด้อก็บ่รู้ว่าไผถึกแน่
สิไปซื้อมาให้เพิ่นมื้อนี้ละอันน้ำแดงน้ำหวานนี่นะ
เพราะว่า พ่อเน้นนักจ้า
ครับ <laughs>
มื้อเช้าจังมียามมื้อเช้าเขาค่อยเอามายามมื้อเช้าเขาค่อยเอามา
แต่ว่าถ้าเบิ่งซะก่อนเนาะ
บ่เอาน้ำแดงมาก่อน
ถ้าเบิ่งซะก่อนเธอ FC เพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำพ่อ
น้ำแดงก็ถ้าเปลี่ยนพร้อมขนม
นะคะถ้าเบิ่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสิลงคลิปไปซะก่อนเนาะ
เพื่อ FC สายบุญนะครับ
นะคะจะได้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะแม่เนาะ
เพราะว่ามาตามให้นะครับ
จ้า
FC เนาะคันเพิ่นมาเบิ่งเนาะ
แล้วเลยเล่นแล้วมาให้มื้อนั้นแล้วเลย
จ้าเดี๋ยวถ้าเบิ่งงวดใหม่
เมื่อเงินหยังเงินเพิ่นเสียงแว่นตาแว่นตาบ้างไว้นี่ก็เห็นก็เห็นอยู่จมของขึ้นรถสิเอาไปขาย
จ้า จ้า
สิไปเอาแว่นตาให้ตาใส่กับตาบ่เห็นเอ้าแว่นตากูบ่เห็น
ค่ะ
ว่างไว้คักๆนั่นบ่
พิมพ์รอเด้อ FC
ข่อยก็เห็น
ครับ
เด้อนะคะ
อยู่เด้ข่อยสิย่างมาเอาแว่นตาหั่นล่ะนี่แต่ว่าข่อยมาแล้วข่อยบ่เห็นซั่นดอก
ครับ
บ่ให้พ่อประวิตรแว่นตาวางอยู่หม่องย่างสิไปเอามึงนะ
มองเก่าหันนะ
พิมพ์รอนะคะพิมพ์รอจ้
กูสิแส่ฟาดมึงมาเสียงแว่นตาพ่อเห็นบ่
<laughs>
า
เห็นนุ่งบ่ซั่นดอก
ครับ
อันพ่อก็แห้งอันแดดร้อนๆแล้วได้ใส่แว่นตาซั่นดอกมันค่อยแจ้ง
<laughs> ก็
มึงระวังมึงว่าซั่นดอกมายังมาแล้วแล้วเช้าเช้ามาเบิ่งแว่นตาจะอยู่บ่บ่ายเลยยายบ่บ่ายเลยให้อยู่ลักษณะเก่า
ดอกไส้ก็มักหยอกคักเนาะ
แม่น ก็เลยเอิ้นท้ามาเบิ่งแว่นตาเจ้าว่าซั่นดอกเพิ่นก็ย่างมาเบิ่งนี่ละกูก็ว่าแม่นกูเอาไว้นี่ละกูก็ว่าสิย่างมา
<laughs> ครับ
<laughs>
เอาว่าซั่นดา
แน่นอนแน่นอน
ที่แรกอะไปหาบ่เจอเลยบ่เห็นเลย
บ่มียายก็เอากระตาขนมขึ้นแล้วก็เลยว่าอ้าวแว่นตาดำบ่ทันได้ได้ตัวก็เลยสิย่างไปเอาไปบ่เห็น
ครับ อืม
เอากูก็เห็นอยู่นี่แม่ไปยายก็จับอยู่หั่นล่องหันมือยายก็แบบว่าอ้าวกูก็ว่าแม่นแว่นตาอยู่นี่ให้แม่นกูเห็นอันนี้เห็นบ่ ขาบ่อยพ่อไปวิทย์เราบ้างอยู่มาถ้ามานี่ข่อยบ่บ่ายเลยได้แม่นหยังล่ะว่าซั่นมาเบิ่งแว่นตาหม่องเจ้าอยู่นั่นกูก็ว่ากูว่างไว้นี่มึงนั่งถือแสกูว่าซั่นผู้พ่อว่า
สะออนลูกชายแม่เนาะเพิ่นจะแม่นบอกแม่นคัก87ตัวเดียว
แม่น
เพิ่นบ่ว่าบอกหลายโต
87ตัวเดียวนั่นแล้ว
เปิด
<laughs> ครับ
อัน
ปิดแฟลชนั่นนะ
จ้ะ จังว่าอัน ยายก็เลยว่าเจ้าฟังความข่อยก็สิได้500คูณ500เนาะพองเนาะเงิน
ครับ
4,000คันเลยบอกว่าเลขเพิ่นมาบอก87
ค่ะ ออก87อีหลีเนาะแม่เนาะ
จ้าแต่ว่าพ่อเพิ่นผัดคิดมาก
ค่ะ
653คันแม่นเพิ่นฟังความยายเพิ่นก็ได้หลาย
ครับ
อ๋อ แต่ว่าบอกนี่คือบอก87เข้าตรงๆ
87ตัวเดียว
ตัวเดียวหางเดียวเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นตัวเดียวตรงๆเลย
ปกติกับเขามาหลายงวดเนาะค่ะเนาะ
จ้าเข้ากัน
เพิ่งจะมาหลุดงวดหนึ่งเนาะ
จ้า
บัดนี้งวดนี้มาเขาต้องงวดอีก
มาเข้าต่องวดเลย
เพิ่นบอกตัวเดียวคือตัวใดแม่
87ตัวเดียว
โอเคค่ะคุณแม่